สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีเขียนชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับของงาน belt roller support นะครับ ก็คือส่วนที่เรียกว่า Bracket นะครับ เป็นส่วนที่มีความซับซ้อนในการเขียนมากที่สุดละนะครับเมื่อเทียบกับส่วนที่เหลือทั้ง 5 ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคลิปที่อธิบายละเอียดมากขึ้นนิดนึงนะครับ ในการสร้างรูป Bracket แบบนี้นะครับ เริ่มยังไงก็ลุยเลยนะขั้นที่1เนี่ยผมจะสร้างฐานมันก่อนนะครับ ผมสร้างฐานจาก top plane เนาะเลือก top plane เลือก sketch เหมือนเดิม กด N ให้มันตั้งฉากนะครับ normal to ฐานเนี่ยโดยสันฐานโดยรวมมันแล้วเนี่ยมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ กว้าง 35 ยาว 48 บวก 12 สองข้างนะครับ เพราะว่า 48 ตรงเนี้ยมันเป็นระยะ center ถึง center แต่ว่าส่วนโค้งเนี่ยมันอีก 12 เนาะอีก 12 สองด้านก็อีก 24 นะครับ แล้วก็หนา 10 ตรงนี้ก็มีหักหลบนิดนึง เดี๋ยวทำไงมาดูนะครับ ขั้นที่ 1 ผมสร้างคร่าวๆไปเลยอย่างนี้ เล็กไปนะครับ เดี๋ยวก่อนใส่เลขก่อนนะครับ สะดุดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ยาวเราเป็น 48 บวก ตรงกลาง 48 นะครับ ตรงนี้นะ บวก 12 สองข้างก็ 12 บวก 12 นะครับออกมาเป็นแบบนี้ แล้วด้านลึกเนี่ยมันลึก 35 โอเค ผมจะ move มันนะครับ ผมจะให้เส้นนี้อยู่เหนือจุดศูนย์กลางนี้ เพราะจุดศูนย์กลางนี้เราจะเอาเส้นนี้เป็นคอในการเป็นแกนในการเขียนภาพนะครับ ผมก็จะบอกว่าให้ระยะนะครับ จากเส้นนี้ถึงเส้นนี้เนี่ย ผมจะให้ปลายเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้พอดี ก็คือให้มันส่วนที่เลยมา5เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมจะให้ตรงนี้มันห่าง5แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นแกนตรงนี้จะอยู่ตรงนี้พอดี เสร็จแล้วเราก็บอกว่าจุดขอบนี้ถึงขอบนี้มันต้องห่างกัน 72 ส่วน 2 เพราะว่าต้องการให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ล็อกขนาดนี้ไว้ นี่นะครับบอกออกมาอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆนี่นะครับ เสร็จแล้วลบมุมครับ ลบมุมเราทำเป็นแท่งก่อนแล้วค่อยไปลบมุมด้วยคำสั่ง fillet ก็ได้นะครับ หรือผมจะ sketch fillet ตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เนาะอยู่ในแท็บคำสั่งนี้นะครับ กดเข้าไปเลือกขอบ2ด้านนะครับปึ๊บนี่มันขึ้นมาเลย R5 แต่ว่าในแบบมันคือ R12 เราก็เปลี่ยนเป็น 12 นะครับ ด้านนี้เช่นกันปึ๊บนะได้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วผมจะขีดเส้นกั้นกลางตรงนี้อีกอันหนึ่งเพื่อแบ่งการ extrude 2 จังหวะ extrude อันแรกหนา 10 อีกอันหนึ่งหนา 6 นะครับ ตัดเส้นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่ extrude ครับสเก็ตโอเคก่อนนะครับ ถ้ากดรวดเดียวเดี๋ยวมันจะขึ้นทั้งแผ่นเนาะเราต้องการให้มัน แบ่งส่วนแบบนี้นะครับนี้นะครับ กดสเก็ตนะครับเอ้ยไม่ใช่สเก็ตนะครับ extrude แล้วบอกว่าแผ่นไหน เอาแผ่นนี้ครับ แผ่นนี้ด้านนี้ขึ้นมา10เราเลือก10แล้วเราจะเอาแผ่นตรงปลายเนี่ยที่มันหายไปเพราะมันโดนซ่อนไปครับเขานึกว่าเราใช้เสร็จแล้ว เรายังใช้ไม่เสร็จเราติ๊กลูกตาออกมาครับ ให้มันโผล่มาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็บอกว่าอะไรครับ extrude ส่วนเนี้ย สูงขึ้นมาแค่6ก็พอ แบบนี้นะครับ ยังไงต่อ ทำ แท่งนี้ขึ้นมาครับ แท่งนี้อย่าเพิ่งทำโค้งทำอะไรนะครับ เราทำแท่งตรงๆตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อน สูง50กว้าง30รู้ได้ไงว่ากว้าง30เพราะรัศมีตรงนี้มัน15รัศมี15แสดงว่าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ต้อง30นะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ ไปเลือกของนี้ เลือกแผ่นนี้เราจะสเก็ตบนแผ่นนี้นะครับ กดสเก็ตเลือกสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ปึ๊บมาอย่างนี้ กว้าง30ลึกตรงนี้ความหนาตรงนี้ ดูจากภาพนะครับ ก็คือ8เลือก8นะครับ อยากให้มันกลางเราก็ต้องสั่งให้มันทำไมครับ ศูนย์กลางกับขอบเนี่ยต้อง15เนาะเพราะครึ่งหนึ่งของ30นี้นะครับ ตรงนี้ได้8นะครับ เสร็จแล้ว extrude มันขึ้นมาครับ extrude มันขึ้นมา นี่เนาะ ตรงนี้นะครับ สูงจากพื้น50แล้วก็ใส่50นะครับแบบนี้กดตกลง เสร็จแล้วทำไงต่อสเก็ตวงกลมตรงนี้ครับ เพื่อ extrude มันออกไปอีก13แล้วก็เลือกแผ่นนี้นะครับ กดสเก็ต กด N เลือกวงกลม มันจะ snap จุดกลางให้อยู่แล้วอย่างนี้เนาะปึ๊บ กว้างเท่าไหร่ diameter เนาะรัศมี15 diameter ก็ต้อง30นะครับ extrude ออกไปตามแบบเลย13หมุนดูนิดนึงว่ามันไปถูกทางไหม ไม่ถูกทางกดหัวลูกศรตรงนี้ เพื่อให้มันสลับทางนะครับ ปึ๊บได้อย่างนี้ละ ถัดไปทำอะไรต่อเจาะรูใช่ไหมครับ เจาะรู12นะครับ ผมมาเจาะด้านนี้ ผมก็เลือกแผ่นนี้สเก็ต วงกลมเหมือนเดิมนะครับ snap จุดตรงกลางนะครับเห็นไหมขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วก็มีสัญลักษณ์วงกลมซ้อนกัน2วง diameter เท่าไหร่12นะครับ เจาะแบบไหนเจาะแบบ เจาะนะครับก็เป็น remove แบบตรงนี้มันก็เลือกได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ remove ไปเลยนะครับเผื่อไว้แบบนี้ นะครับ ต่อไปคือรายละเอียด ส่วน rib เสริมแรงแล้วก็ ส่วน fillet ตรงนี้นะครับผมทำ fillet ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เลือกคำสั่งตัวนี้ครับ fillet นะครับกดปุ๊บเราจะ fillet ตรงไหนบ้างแล้วก็บอกว่านี่ขอบนี้กดเข้าไป ขอบนี้ข้างเดียวไม่พอเอาขอบนี้ด้วย นะครับ รัศมีเท่าไหร่15มัน15อยู่แล้วกดโอเคตกลงไป แบบนี้นะครับ ต่อมาทำอะไร ทำเจาะรูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเจาะรูเนาะผมดูด้าน top เลยนะครับนี่เรามี center mark ไว้ให้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราทำ fillet ตอนสเก็ตไปแล้วเราก็จัดการสเก็ตวงกลมได้เลยครับบนแผ่นนี้2จุดนะครับ ตรงนี้ ฟึบ12นะครับนี่ครับ12 drill two holes นะครับ20นะครับก็คือเจาะขนาด12 2รูนะครับ12ไอ้นี่ก็อีก12นะครับ อุ้ย diameter 12ไม่ใช่1นะครับปึ๊บเจาะรูก็เหมือนเดิมเลยครับ <coughs> extrude แบบ remove นะให้มันเจาะรูลงไปแบบนี้ แบบนี้นะครับ สุดท้ายตัวเสริมแรงตัวนี้เราจะใช้คำสั่ง rib ตัวนี้นะครับ อ๋อโทษทีครับนี่ chamfer rib อยู่นี่ครับ แต่ rib นี้จะใช้ยังไงนะครับเราต้องเขียนเส้นมาก่อนครับเส้นแนวตรงนี้ของมัน เราจะเขียนตรงนั้นนี่เราก็คือต้องเขียนที่ไหนครับ right plane เนาะเพราะมันอยู่ตรงนี้พอดีนะครับเราก็คลิกเลือก right plane sketch นะครับ เสร็จแล้วเราต้องการเอาขอบพวกนี้มาอ้างอิงเราต้องกดตรงนี้ครับ นี่นะครับเอาขอบมาอ้างอิงกดไปเลยเราบอกว่าเราต้องการขอบไหนมาอ้างอิงแน่แกนขอบนี้ใช่ไหม เราเอาอ้างอิงแกนขอบแนวตั้งด้วยกดไปให้มันอ้างอิงกันครับนี่มันจะขึ้นเป็นเส้นสีดำให้เราอ้างอิงได้ เนาะแล้วเราก็ทำไมครับสเก็ตเส้นเลยครับ นี่เราบอกว่าจากขอบนี้ จนถึงตรงนี้ นี่อย่างนี้นะครับ แต่ถามว่าสูงเท่าไหร่ต้องสูง40ครับ เราก็สั่งว่าทำไมครับ จากจุดเนี้ย จนถึงจุดเริ่มเนี่ยต้อง40มันก็ปรับ40ให้สเก็ตเสร็จแล้ว กดโอเค ได้เส้นนี้มานะครับพอได้เส้นนี้แล้วมาใช้คำสั่ง rib นะครับ นี่นะครับทำส่วนเสริมแรง จะ rib ส่วนไหนกดตรงนี้ไปเลยครับปึ๊บเห็นไหมครับมันจะขึ้นความหนามาให้ละ แต่ในโจทย์บอกว่าหนา 10 เราก็ปรับตรงนี้เป็น thickness เป็น 10 แบบนี้ครับ กดโอเค แค่นี้เราก็จะได้ส่วนที่เป็น bracket นะครับสำหรับเอาไปประกอบชิ้นงาน belt roller support ต่อไป คลิปนี้ก็อาจจะเป็นเทคนิคเดิมๆนะครับ แต่ว่าเอามา wrap up กันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเทคนิคอื่นๆ ก็ติดตามได้ในคลิป onshape ของช่องเรานะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ